ใหญ่โตมโหฬารแล้วแปะไว้ ทีเด็ดกทมโอ้โหเสร็จแล้วโอ้โหนั่งทำอยู่ตั้งนาน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพตระกูลโชคดีเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงทีเด็ดกทมครับช่วงเวลาที่ดีแสนดีที่ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับให้ความสำคัญในการพัฒนาด้านการจัดการการศึกษาของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครเป็นอย่างมากครับจึงได้มีการนำเอาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ครับแบบนี้แหละครับเข้ามาเป็นสื่อการเรียนการสอนครับเพื่อให้การเรียนการสอนของน้องๆนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับดังนั้นหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงได้กำหนดให้มีการดำเนินโครงการคอมพิวเตอร์1คนต่อ1เครื่องให้กับนักเรียนกทมยุคใหม่หัวใจไอทีโดยการนำเครื่องคอมพิวเตอร์มาใช้เพื่อจัดการการเรียนการสอนให้กับนักเรียนและพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถรวมทั้งทักษะทางด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อแสวงหาความรู้ทำให้เกิดศักยภาพในการพัฒนาด้านการศึกษาเกิดการเรียนรู้และพัฒนาแบบต่อเนื่องครับกรุงเทพมหานครจึงกำหนดให้มีโครงการเช่าระบบและพัฒนาห้องคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนรู้โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนในสังกัดสามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อการเรียนการสอนได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพโดยใช้เจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์1เครื่องต่อจำนวนนักเรียน1คนนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับและโครงการคอมพิวเตอร์1คนต่อ1เครื่องแบบนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆครับที่จะมาพัฒนาศักยภาพด้านการเรียนรู้นะครับของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครเพื่อให้พวกเขานะครับสามารถทำการเรียนรู้กลุ่มสาระวิชาตามความเหมาะสมครับรวมไปถึงยังเป็นสื่อกลางครับระหว่างคุณครูกับนักเรียนครับเป็นอุปกรณ์ในการที่จะให้คุณครูนั้นมาทำเป็นสื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับนอกจากนี้นะครับประโยชน์ที่จะได้รับก็เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของเจ้าตัวฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์และเครือข่าย network ที่เกี่ยวข้องกับกลไกการทำงานของคอมพิวเตอร์ครับเพื่อให้มีความเหมาะสมเพียงพอและทันสมัยสอดคล้องกับเทคโนโลยีในปัจจุบันและไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังจะสามารถพัฒนาระบบการเรียนการสอนในรูปแบบ e-learning ของกรุงเทพมหานครให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับหลักสูตรและความต้องการของผู้เรียนได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับดังนั้นวันนี้นะครับผมจะขอนำเสนอน้องๆจากโรงเรียนฤทธยวรรณาลัยประถมศึกษาสำนักงานเขตสายไหมครับมาดูกันว่าน้องๆเขาจะใช้เจ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ทำอะไรกันบ้างในเวลาเรียนครับ
ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ชอบมากครับ เพราะว่าได้ท่องโลกในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ได้รู้คำศัพท์ที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นครับ
ได้ความรู้และการพิมพ์ ทำให้หาความรู้เพิ่มเติมทำให้ เราได้รู้จักคอมพิวเตอร์มากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันสนุกดีและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนค่ะ
คุณผู้ชมครับอาจจะกล่าวได้ว่าเรามีสื่อการเรียนการสอนนะครับที่ทันสมัยและสะดวกสบายแบบนี้ครับเพื่อที่จะมาสนับสนุนการเรียนการสอนของน้องๆให้มีประสิทธิภาพอย่างสูงสุดนั่นเองครับและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือทำให้เด็กๆนั้นมีความสนุกสนานในการเรียนรู้และที่สำคัญที่สุดทำให้พวกเขานั้นเรียนรู้อย่างถูกต้องและถูกทางครับและปัจจุบันโครงการห้องเรียนคอมพิวเตอร์ 1 คนต่อ 1 เครื่องได้มีการดำเนินการจัดทำห้องคอมพิวเตอร์ต้นแบบจำแนกตามกลุ่มเขตให้กับกรุงเทพมหานครครับโดยห้องเรียนคอมพิวเตอร์จะประกอบไปด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยสามารถรองรับเทคโนโลยีด้านการเรียนการสอนได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยละครับสำหรับนักเรียนและคุณครูโดยโรงเรียนที่มีนักเรียนมากกว่า 1,200 คนใช้จัดการการเรียนการสอนทั้งในระดับประถมและมัธยมศึกษาจะมีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ 2 ห้องด้วยกันครับส่วนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียนน้อยกว่า 1,200 คนนะครับและจัดการการเรียนการสอนเฉพาะระดับประถมศึกษาจะมีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ 1 ห้องโดยที่ 1 ห้องจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ประมาณ 40 เครื่องครับและสำหรับคุณครูผู้สอนอีก 1 เครื่องซึ่งหมายความว่าน้องๆจะได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ 1 คนต่อ 1 เครื่องนั่นเองครับ
ซึ่งโรงเรียนฤทธยวรรณาลัยนั้นจะมีเด็กนักเรียนที่มีจำนวนมากค่ะ ก็เลยแบ่งให้เป็นห้องคอม basic และห้องเรียนอัจฉริยะค่ะ ห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนนั้นก็จะมีการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แม่ข่ายค่ะด้วยระบบแลนเด็กๆก็จะได้รับประโยชน์หลักเยอะมากเลยนะคะ เช่นนักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลได้ นักเรียนสามารถที่จะสร้างชิ้นงานด้วยโปรแกรมต่างๆ ได้ และนักเรียนก็สามารถที่จะนำเสนอผลงานที่ตัวเองสร้างได้ค่ะ
แหมคุณผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับทางกรุงเทพมหานครยังมีการจัดอบรมครับให้กับคุณครูผู้สอนเพื่อให้คุณครูผู้สอนนั้นมีความเชี่ยวชาญในการใช้คอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้นนั่นเองเพื่อที่จะนำมาพัฒนาระบบและเนื้อหาการเรียนการสอนในรูปแบบ e-learning ในทุกสาระในทุกวิชาครับคุณผู้ชมและที่สำคัญไปกว่านั้นครับมีการจัดประกวดด้วยครับเป็นการจัดประกวดสื่ออิเล็กทรอนิกส์ครับจากเทคโนโลยีสำหรับคุณครูผู้สอนและน้องๆนักเรียนนะครับเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นนะครับให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั่นเองพูดแบบนี้แล้วอาจจะไม่เห็นภาพครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับเข้าไปในนี้ไปคุยกับคุณครูคนเก่งนะครับของโรงเรียนฤทธยวรรณาลัยประถมศึกษาไปคุยกับคุณครูคนเก่งกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณครูครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครูหนิงครับโอ้โหนี่กำลังเรียนกันอยู่เลยเดี๋ยวขอแอบดูคอมพิวเตอร์หน่อยฮะ โอ้โหคุณครูหนิงครับเด็กๆกำลังเรียนอะไรกันอยู่ฮะ
วิทยาศาสตร์ค่ะ
วิทยาศาสตร์เลยครับตอนนี้มีการนำคอมพิวเตอร์มาเป็นสื่อการเรียนการสอนในวิชาอะไรบ้างฮะ
ตอนนี้มีอยู่ 3 วิชาด้วยกันนะคะ
ครับผม
ก็จะมีคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษแล้วก็วิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับสามวิชานี้
ค่ะ
วิชาไหนเริ่มต้นก่อนเลย
วิทยาศาสตร์ค่ะ
วิทยาศาสตร์แล้วเด็กๆเป็นไงเขาชอบไหมฮะ
ชอบมากเพราะว่าได้เห็นสิ่งใหม่ๆอะค่ะ
จริงเหรอฮะ อ๋อคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมเรียนวิทยาศาสตร์เขาจะมีการนำแบบเป็นอุปกรณ์ต่างๆไปเรียนในห้องแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วเหรอฮะ
ค่ะ
ครับก็คือเรียนผ่านคอมพิวเตอร์
ใช่
แล้วก็เห็นการทดลองจริงจากคอมพิวเตอร์เลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะทางโรงเรียนเนี่ยจะมีการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนอะไรเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมขึ้นอีกฮะ
ก็อย่างแรกเลยแล้วคือเราจะมีการจัดอบรมให้กับบุคลากรนะคะที่จะมาสอนในห้องนี้ค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ ของเราจะมีระบบเครือข่ายภายในห้องอะค่ะเด็กๆทุกคนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้แชร์ข้อมูลร่วมกันได้
ครับ ครับผมครับสำหรับห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียนอัจฉริยะถูกไหมฮะเขาจะแตกต่างกับห้องเรียนพื้นฐานยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะมีสื่อตัวนี้เข้ามาใช้ในการเรียนการสอนนะคะ
ครับผม ครับก็เอาเป็นสื่อที่ทันสมัยกว่า
ใช่ ใช่สามารถสืบค้นข้อมูลได้ตามที่นักเรียนต้องการ
อ๋อแล้วหลังจากนี้ฮะหลังจากเด็กๆเรียนเสร็จแล้วเขาสามารถนำความรู้ที่ได้ในห้องเรียนไปต่อยอดยังไงได้บ้างฮะหมายถึงกลับไปบ้านมีการส่งเสริมให้ไปทำอะไรต่อไหมฮะ
ใช่ ก็ส่วนใหญ่สมมุติว่าค้นหาข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยกลับบ้านไปก็คือจะมามีการส่งงานมาให้คุณครูทางอีเมลอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหจริงเหรอครับโอ้โหสุดยอดมากเลยปิดท้ายครับคุณครูหนิงไม่ได้อยากฝากถึงคุณลุงผู้ว่าใจดีของเด็กๆไหมครับ
ใช่ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่านะคะที่นำโครงการดีๆแบบนี้มาให้กับโรงเรียนฤทธยวรรณาลัยของเราอะค่ะแล้วก็อยากให้
ครับ
มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผม วันนี้นะครับขอบคุณคุณครูหนิงมากๆครับที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆนะฮะทำให้ผมได้มารู้ว่าเด็กสมัยนี้เขาทันสมัยกว่าผมเยอะเลยขอบคุณมากเลยครับ คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้นะครับการใช้คอมพิวเตอร์นั้นถือได้ว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้คอมพิวเตอร์หรือว่าเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับเข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างง่ายดายครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับน้องๆนะครับคนเก่งของโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยประถมศึกษาปีที่ นี่เป็นไงครับพร้อมเพรียงกันเลยนะฮะเอาละครับมาพูดคุยกับน้องๆคนเก่งกันเลยครับแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายศิรดนัย ตันยงครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ข้าวโอ๊ตครับ
ข้าวโอ๊ตนะครับชื่ออะไรครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
หนูชื่อเด็กหญิงภัทราพร ลิ่มเจริญค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้ำชา
อ๋อน้ำชาเฮ้ยจริงป่ะโอ้น้ำชาร้องเพลงเพราะป่ะเนี่ยร้องเพลงเพราะป่ะ <laughs> เอาละครับนี่คือน้องๆคนเก่งนะครับที่เป็นตัวแทนนะครับพี่อยากจะรู้ก่อนเลยว่าทำไมถึงได้ชอบเรียนคอมพิวเตอร์ครับ
เพราะว่ามันสนุกแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วยครับ
ทำไมถึงชอบเรียนคอมพิวเตอร์ครับ
เพราะมันสนุกและสร้างสรรค์ค่ะ
อ๋อจากการที่เราได้เรียนคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคิดว่าวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยจะสามารถมาพัฒนาการเรียนการสอนหรือว่าพัฒนาทำให้เราสามารถเรียนวิชาอื่นได้ยังไงบ้างครับ
ทำให้เรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะครับ
ทำให้ได้ทักษะการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ใช้เน็ตค้นหาได้เกี่ยวกับการเรียน
อ๋อ คิดว่าประโยชน์ที่ได้จากการที่เราได้เรียนคอมพิวเตอร์เนี่ยคืออะไรครับ
ถ้าเวลาไม่รู้อะไรก็ส่งคำถามไปให้เพื่อนได้ครับ
อ๋อ
ได้ทักษะการเรียนรู้แล้วก็ทักษะการพิมพ์เร็วเพื่อที่จะได้เผื่อเราไปทำงานแล้วจะได้พิมพ์เร็ว
ได้ข่าวว่ามีใครนะไปโชว์ผลงานด้วยใช่ไหมในวันงานผู้ว่าออนไลน์คนไหนเอ่ย คนไหนเอาทุกคนเลยเหรอครับทุกคนเลยหมดนี่เลย6 คนนี่เลยเหรอโอ้โหเอาไปโชว์อะไรไปโชว์อะไร
กับหาค้นหาข้อมูลอาเซียนครับ
ไปโชว์เรื่องเกี่ยวกับอาเซียนนะคะแสดงผลงานทาง PowerPoint อะไรพวกนี้ค่ะ
โอ้โหมันทำ PowerPoint ด้วยเหรอ
ค่ะ
สุดยอดมากเลยชอบไหมชอบทำ PowerPoint ไหมครับ เอาละครับนี่คือน้องๆคนเก่งนะฮะคุณผู้ชมครับปิดท้ายมีอะไรจะฝากถึงคุณลุงผู้ว่าใจดีไหมที่ทำให้เราได้มีคอมพิวเตอร์ใช้กันครับ
หนูขอบคุณคุณลุงผู้ว่านะคะ ที่ให้โอกาสให้มีโครง โครงการคอมพิวเตอร์ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องค่ะของผู้ว่า
ทำให้พวกเราได้มีคอมพิวเตอร์ใช้ทุกคนเลยนะ
ค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งความตั้งใจของกรุงเทพมหานคร โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณลุงสุขุมพันธ์บริพัตร คุณลุงผู้ว่าใจดีของเด็กๆนั่นเองครับ ในการพัฒนาการจัดการการเรียนการสอน โดยการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาประยุกต์ เข้ากับการเรียนการสอน โดยมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพในการพัฒนาจัดการการเรียนการสอนที่หลากหลายและทันสมัย เพื่อให้เด็กๆได้ใช้ความสามารถในการแสวงหาความรู้และแข่งขัน ได้ในสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างถูกต้องและทั่วถึงครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดกทมแล้วละครับสำหรับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันนะครับ ว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของโรงเรียนใดในสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยกรุงเทพมหานคร เพราะเรารู้ดีว่าการศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ